ChatGPT vs Google ศึก AI ยุคใหม่ที่ไม่ต้องใช้มือถือ The Unlock ถอดรหัสคนสร้างแบรนด์ ปลดล็อกเคล็ดลับจับกระแสธุรกิจกับผมตั้งประวินครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่แล้วที่เราจะใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ โดยไม่ต้องผ่านหน้าจอครับ ถ้าเราพูดถึง ChatGPT ก็คือบริษัท OpenAI ที่เป็นผู้พัฒนาขึ้นมานะครับ กับอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Google ที่เราเนี่ยรู้จักกันดี ทีนี้ทั้งสองเจ้าเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเขามี AI ของตัวเอง เขาแข่งเรื่อง AI กัน แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับ เขากำลังแข่งในการแย่งชิงยุคใหม่ และยุคใหม่นี้เองครับก็คือตัวฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวที่จะมาแทนมือถือที่จะให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่นะครับ เราจะใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ในการสื่อสารในการใช้ซอฟต์แวร์ในการใช้ชีวิตประจำวัน ลองนึกภาพตามเนี่ยจะลองนึกยากนะครับ ลองนึกถึงพวกอุปกรณ์ที่เพิ่งออกมาในยุคหลังนะ เช่น Apple ที่เขาออกตัวแว่นตา Vision Pro นะครับ หรืออย่างทาง Amazon ที่เขามีตัว speaker ที่คุยกับเราได้ Alexa นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ เจ้าที่ออกทาง Meta แว่นตาออกมา Google ก็มีแว่นตาออกมา อุปกรณ์อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อนาคตอาจจะเป็นแค่หูฟังเล็ก ๆ หรือเป็นจอ3มิติ เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับเราจะลองมาดูข้อมูลกันดูข่าวสารกันนะครับ แล้วมาชวนคิดกันครับว่าเรากำลังจะได้ใช้ชีวิตแบบไหนกัน ข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นและถือว่าสะเทือนวงการนะครับ ก็คือในช่วงกลางปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าทาง OpenAI เนี่ยเข้าซื้อบริษัทที่ชื่อว่า IO ครับ เพราะทีมนี้ครับคือทีมผู้อยู่เบื้องหลังออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Apple นั่นเอง iPhone iMac หรือแม้แต่ Apple Watch นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผู้ชายคนนี้เข้ามาร่วมมือกับ OpenAI OpenAI คือคนที่ทำ ChatGPT ทำ AI ทำสิ่งที่เป็นซอฟต์แวร์ สิ่งที่อยู่ในคอมอยู่ในมือถืออีกทีนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้Jony Ive ครับคือคนที่ออกแบบฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ที่เราถือที่เราใช้มันคือสะพานเชื่อมครับ และเขาก็บอกว่าการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ย OpenAI เป็นการเข้าซื้อกิจการแบบเต็มรูปแบบนะครับมูลค่ากว่า 230,000 ล้านครับ และการจับมือครั้งนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นว่า OpenAI จะไม่ได้อยู่ในเรื่องของ AI อย่างเดียว แต่กำลังจะมีการทำฮาร์ดแวร์ออกมา และการที่ตัวนี้ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยหมายถึงว่ากำลังจะเปลี่ยนวิธีการที่มนุษย์ใช้สื่อสารกับระบบคอมพิวเตอร์ ระบบการสื่อสารทั้งรูปแบบเปลี่ยนไปหมดเลย จุดนี้หมายถึงชีวิตประจำวันเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาคุยกันประเด็นแรกก่อนครับว่าแล้วสงครามระหว่าง OpenAI กับ Google เนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ สักประมาณช่วงปี 65 หรือประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับ เราจะจำได้ว่าตอนที่ ChatGPT เปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นทั้งโลกคือตื่นเต้นกันไปหมดเลย และเขาก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง มีผู้ใช้งานกว่า 100 ล้านคน ถือว่าเป็นแอปที่เติบโตเร็วที่สุดเลยด้วยซ้ำ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราจะเห็นว่า Google เนี่ยครับเขาก็ปล่อย AI ตัวแรกของเขาออกมาเหมือนกันที่ใช้พิมพ์คุยเนี่ยครับชื่อว่า Bard ครับซึ่งภายหลังเนี่ยเวอร์ชันปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Gemini นะครับซึ่งจุดนี้นี่เองครับที่ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยทั้งสองเจ้านี้เนี่ยกำลังต้องแข่งอะไรกันสักอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้แข่งสร้าง AI ครับเขากำลังแข่งสร้างระบบนิเวศขึ้นมา ซึ่งระบบนิเวศหมายถึงอะไร คือการที่มนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตโดยที่มี AI อยู่รอบตัว แล้วลองนึกดูนะครับว่า AI เนี่ยที่มันเป็นซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะให้มันมาอยู่รอบตัวเราได้ยังไง ในเมื่อมันอยู่ในมือถือ มันอยู่ในแล็ปท็อป มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ จุดนี้เองครับเลยทำให้เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเทคโนโลยีและชีวิตของพวกเรา ฮาร์ดแวร์ที่จะเกิดขึ้นนี้เองครับ คือสะพานที่จะเข้าสู่ระบบนิเวศ และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอันนี้ มาถึงประเด็นที่ 2 ประเด็นถัดมาครับ คือการจับมือกันของแซมอัลแมนกับ Jony Ive ครับแซมอัลแมนคือ CEO ของทาง OpenAI ที่เป็นผู้พัฒนา ChatGPT นะครับ ส่วนคุณ Jony Ive ก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบสินค้าหลาย ๆ ตัวในตระกูล Apple ซึ่งคุณแซมเนี่ยเขามีความเชื่อครับว่า AI เนี่ยไม่ควรแค่จะอยู่ในมือถือหรืออยู่ในแล็ปท็อปนะครับ แต่มันควรจะมีร่างกายมี physical ขึ้นมาจริง ๆ ซึ่งจุดนี้สำคัญมากครับ เพราะนั่นหมายถึงสะพานที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถใช้ AI ในชีวิตประจำวันได้ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัว อันนี้หลายคนจะนึกภาพถึงเหมือนหุ่นยนต์พ่อบ้านอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า เขายังไม่มีการเปิดตัวออกมานะครับว่าเจ้าฮาร์ดแวร์ตัวนี้ที่ทั้งสองคนมาร่วมมือกันเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เขาแค่บอกว่ามันจะไม่มีหน้าจอครับ ที่สำคัญไม่มีปุ่มกดด้วย จุดนี้น่าจะสื่อถึงได้ว่ามันจะเป็นการสั่งการทำงานด้วยการพูดคุยหรือด้วยเสียงนั่นเอง ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้น่าจะต้องมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ มันมีตา มีหูไว้ฟัง แล้วก็สามารถมีอุปกรณ์ที่สามารถทำงานให้เราได้ด้วย ฟังดูอาจจะคล้ายหุ่นยนต์ แต่ยังไม่มีคำตอบครับ ตอนนี้มีตัว prototype แล้วนะครับ แล้วก็มีการปล่อยข่าวออกมาบ้างว่ามีคนเห็น prototype แล้วน่าประทับใจมาก แต่ที่สำคัญคือมันมาเร็วกว่าที่คิดครับ เพราะเราจะได้เห็นเจ้าฮาร์ดแวร์ตัวนี้กันในช่วงปีหน้าหรือปี 2026 ครับ ทีนี้มาดูทางฝั่ง Google กันบ้างครับ ก็คือประเด็นที่ 3 ว่าระบบนิเวศของ Google เนี่ยเขาแข็งแกร่งที่จุดไหนบ้าง ตอนนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้ แอปต่างๆ หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ของทาง Google นะครับจะรู้ว่ามันค่อนข้างจะแข็งแกร่งมาก แล้วก็ครอบคลุมชีวิตประจำวันเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นในมุมของเรื่องระบบนิเวศแอปต่างๆของ Google ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันหรือในการทำงานเนี่ยนะครับถือว่าจุดนี้ Google แข็งแกร่งมากๆ ถ้าเทียบกับ OpenAI เพราะ OpenAI ยังไม่มีในจุดนี้เลย ยังคงเป็นตัว ChatGPT ตัวเดียวอยู่ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ 4 ครับ เราจะมาสรุปกันว่าแล้วใครจะเป็น Windows ของยุค AI ถ้าเราจำได้นะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยทาง Microsoft เนี่ยเขาออก Windows ออกมาเนี่ยตอนนั้นก็คือทุกเครื่องแทบจะใช้ Windows หมดเลย เรียกได้ว่าเขาครองตลาดของระบบปฏิบัติการไปหมด ซึ่งตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่นะครับ ยุค AI ครับ ซึ่ง AI เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่จะอยู่ในจอมันจะออกมา แล้วการจะออกมาตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับ คือมันจะต้องมีฮาร์ดแวร์ งั้นเราลองมาเปรียบเทียบกัน ถ้าพูดถึงทางฝั่ง Google เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ที่แข็งแกร่ง ระบบนิเวศ ซอฟต์แวร์เขาแข็งแกร่งมาก แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราหมด แต่ถ้าพูดถึงฮาร์ดแวร์ของ Google เขาออกมาหลายอย่างนะครับ ทั้งมือถือทั้งแว่นตา แต่สินค้าแต่ละตัวกลับยังไม่ได้มีการแพร่หลายเท่าที่ควร ไม่ได้ปังไม่ได้เป็นกระแสเท่าที่ควร แต่ถ้าเปรียบเทียบพูดไปถึงทางฝั่งคุณ Jony Ive เนี่ยนี่เขาเป็นคนออกแบบของ Apple Apple คือเป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่วงหลังเนี่ยทำซ้ำซากจังเลย ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรใหม่เลย แต่ Apple ก็ยังคงครองส่วนแบ่งการตลาดได้เหนียวแน่น ตลาดของเขาก็ยังคงมีสินค้าออกมาแล้วคนรออยู่เสมอ จุดนี้เหมือนเวทมนต์ของการดีไซน์หรือเปล่า ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วครั้งนี้ OpenAI เหมือนได้คนดีไซน์ของ Apple ไป เรื่องฮาร์ดแวร์เขาน่าจะแข็งแกร่งมากนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องการดีไซน์ที่แค่ออกแบบรูปร่างภายนอกเท่านั้น แต่คนที่ดีไซน์เนี่ยเขาจะออกแบบ UX UI ด้วยว่าเวลาที่คนใช้เนี่ยใช้ความรู้สึกแบบไหน ต้องมีปุ่มไม่มีปุ่ม คือมันเป็นการออกแบบทั้งรูปแบบทั้งโครงการทั้งโปรเจกต์เลย จุดนี้เองครับทำให้ OpenAI ค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจ และสะเทือนวงการที่บอกไปตอนแรกครับว่าฮาร์ดแวร์ที่ออกมาตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกขนาดไหน ซึ่งทางฝั่ง Google มีข้อดีเรื่องระบบนิเวศ ส่วนทางฝั่ง OpenAI มีกำลังแข็งแกร่งมากที่มาเสริมคือเรื่องฮาร์ดแวร์ จุดนี้น่าสนใจครับว่าหลังจากนี้ใครจะสร้างสะพานที่เชื่อมมนุษย์กับ AI ได้สำเร็จก่อน แล้วอุปกรณ์ตัวไหนที่จะทำให้คนต้องติดจนต้องเลิกใช้มือถือ เรามาสรุปกันเป็น The Unlock Key Takeaway ข้อที่ 1 ครับ การแข่งขันเกมนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าใครสร้าง AI ได้เก่งกว่าครับ แต่จะเป็นการแข่งที่ว่าใครจะสร้างประสบการณ์ให้คนเข้าถึง AI ได้อย่างไหลลื่นมากที่สุด The Unlock Key Takeaway ข้อที่ 2 ครับ การร่วมมือกันของคนเก่งที่มีวิสัยทัศน์ต่างกันทรงพลังมากครับแซม อัลแมนของทางฝั่ง OpenAI เนี่ยคือคนที่เก่งเรื่อง AI นะครับ เหมือนซอฟต์แวร์ ส่วนคุณ Jony Ive เนี่ยคือคนที่เก่งเรื่องดีไซน์ UX UI ของทางฝั่งฮาร์ดแวร์ ถือว่าคนละด้านเลย แต่พอสองด้านนี้มารวมกันเนี่ยสร้างแรงสะเทือนให้กับทั้งวงการครับ และ The Unlock Key Takeaway ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายครับ คือสินค้าหรือบริการที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยต้องมีสะพานให้ลูกค้าเข้าถึงได้ เพราะถ้าทำได้ถูกจุดมันจะเป็นการก้าวกระโดดของแบรนด์คุณได้ทันที บางครั้งการเปลี่ยนโลกนะครับไม่ใช่คนที่ทำเทคโนโลยีได้เก่งที่สุด แต่มันคือคนที่ทำให้เทคโนโลยีนั้นใช้ได้ง่ายที่สุดครับ คุณมองว่าเกมนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่ออกมาฮาร์ดแวร์ที่เราคุยกันออกมาเนี่ยหน้าตามันน่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ลองคอมเมนต์เป็นไอเดียนะครับ หรือถ้ามีไอเดียว่าระหว่าง 2 เจ้า ChatGPT OpenAI เนี่ยกับ Google ใครน่าจะได้เปรียบกว่า ลองแชร์เป็นไอเดียไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ และอย่าลืมกดติดตาม The Unlock ได้ที่กรุงเทพธุรกิจครับ